คุณคิดว่าหยกแข็งแค่ไหน เราจะมาทดสอบด้วยการขูดกับขวดแก้ว นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างหยกแข็งเนื้อแก่งเนื้อดีเนื้อใสที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ กับก้อนนี้ครับจะเป็นหยกเกล็ดตกเหมืองที่สามารถหาได้ทั่วไป สังเกตไหมครับว่าความใสจะไม่ใสเท่ากับก้อนนี้ครับ มาดูตรงแดดกันครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ก้อนซ้ายมือจะแสงจะส่องผ่านมากกว่าก้อนขวามือ ส่วนก้อนขวามือคือก้อนที่ผมผ่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อมาจากตลาดแม่สอด
ก้อนที่หนึ่งหรือก้อนที่สองที่ผ่ามาแล้วจะเขียวกว่ากัน
ผ่าก้อนที่สอง เนื้อจะหลุดลุ่ยง่ายระหว่างผ่า
เนื้อเป็นเนื้ออ่อนเห็นไหม
อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหยกขาวเนื้อขุ่นที่บอกว่าเนื้ออ่อนก่อนนะครับ ขุดเต็มแรงเลยครับ เห็นเห็นรอยอยู่นิดนึงนะครับ
อืม
เห็นรอยอยู่นิดนึง
อ่า
มาดูเนื้อแก่งเนื้อแข็งเนื้อใส อือหือเห็นไหมครับ
ก็อย่างที่คุณเห็นเลยครับหยกเนื้อแก่งขูดขวดก็จะมีความลึกที่อย่างเห็นได้ชัดที่แตกต่างจากหยกเนื้ออ่อนที่ขูดก่อนหน้านี้ ส่วนหยกเนื้อแก่งเนื้อแข็งนี้ผมก็นำมาแกะเป็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คุณคิดว่า